สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับสำหรับ EP นี้นะครับนัดจะพาชมนะครับรถกระบะเข้าใหม่นะครับเป็นรถคันนี้เลยนะครับ New Chevrolet Colorado นะครับรุ่น Cab 2.5 LT Z71 นะครับคันนี้เป็นตัวยกสูงจากโรงงานนะครับมาพร้อมแม็กซิ่งนะครับสวยมากนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2020 นะครับสภาพป้ายแดงนะครับไมล์แท้ 13,500 กิโลเมตรนะครับสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 เท่านั้นเองนะครับเครดิตดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับจัดไฟแนนซ์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับซื้อได้ทุกอาชีพนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้น 4 ปี 3.99% นะครับสำหรับเชฟกระบะแคปคันนี้นะครับ รถของเรานะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับ Inspection นะครับจากบริษัทวันดูคานะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า New Chevrolet Colorado นะครับรุ่น Cab 2.5 LT Z71 นะครับคันนี้ว่ามีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัดไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับสภาพด้านตัวถังนะครับของรถ Chevrolet Colorado คันนี้นะครับด้านนอกว่าสวยขนาดไหนนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้าแบบ Midnight นะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับโลโก้เชฟโรเลตแบบโครเมียมนะครับ ด้านล่างนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับคันนี้ขายพร้อมป้ายทะเบียนนะครับ2ทพเท่าสอเสือนะครับ9003นะครับทะเบียนสวยนะครับคันนี้ ถัดมานะครับระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ สีตัวรถเป็นสีขาวนะครับจากโรงงานเลยนะครับรุ่นยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ถัดมาด้านข้างนะครับมาพร้อมล้อแม็กแต่งนะครับ GTR นะครับขอบ18 นิ้วนะครับยางปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 37 นะครับสภาพยางสวยนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับดอกยังเหลือเยอะนะครับ ตกแต่งด้วยนะครับที่ปิดดุมนะครับ แล้วก็ตัวชุดครอบปั๊มเบรกนะครับ สเปคยาง 265 60 R18 นะครับคันนี้ระบบเบรก ABS ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับตัวกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับส่วนด้านข้างประตูนะครับด้านหน้านะครับมาพร้อมโลโก้โคโลราโดนะครับแบบโครเมียมนะครับตรงนี้นะครับตกแต่งด้วยกาบประตูนะครับประตูหน้าประตูแคปนะครับสีดำนะครับด้านล่างตกแต่งด้วยบันไดนะครับสีดำนะครับ รุ่นยกสูงจากโรงงานเลยนะครับส่วนด้านบนมาพร้อมคิ้วกันสาดนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับมาพร้อมสติกเกอร์นะครับ รุ่นยกสูงนะครับ Z71 นะครับตรงนี้เลยนะครับ กระบะตกแต่งด้วยแม็กไลเนอร์นะครับสีดำสภาพใหม่นะครับคันนี้รถไม่ได้ใช้งานบรรทุกหนักนะครับ สภาพแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีรอยเลยนะครับ ปี 2020 ไมล์แท้ 13,500 กิโลเมตรนะครับ ถัดมาด้านท้ายนะครับฝาท้ายที่เปิดฝาท้ายนะครับเป็นสีดำนะครับด้านหลังตกแต่งด้วยกันชนหลังสีดำนะครับ มาพร้อมนะครับตรงนี้โลโก้นะครับดูราแม็กดีเซลนะครับแบบโครเมียมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถกระบะนะครับสีสวยนะครับพร้อมแม็กนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับจองให้เร็วจองให้ไวนะครับมีแค่คันเดียวนะครับขายดีมากนะครับสำหรับ Chevrolet Colorado นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับ เรามาดูนะครับด้านในกันนะครับภายในกว้างนะครับสำหรับรุ่น cab นะครับเบาะนะครับสีเทานะครับตัดด้วยขอบนะครับสีดำนะครับตรงนี้เลยนะครับ สภาพเบาะนะครับใหม่มากนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับสภาพคงเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในสะอาดเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ หาอยู่เลยนะ ถ้าลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับรีบมาจองนะครับมีแค่คันเดียวนะครับจะซื้อสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับลูกค้าประวัติดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับเบาะนะครับฝั่งคนขับสามารถปรับสูงต่ำด้วยการโยกนะครับ ประมาณนี้นะครับ กุญแจรีโมทมาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ พวงมาลัย power นะครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัย1ใบนะครับแล้วก็ฝั่ง คนนั่งนะครับอีก1ใบนะครับคอนโซลนะครับสีเทานะครับ สภาพใหม่มากนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับคันนี้ ถัดมานะครับด้านเครื่องเล่นนะครับมาพร้อมหน้าจอนะครับ รองรับนะครับวิทยุ CD MP3 AUX USB นะครับระบบนำทางนะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายเลยนะครับหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับถัดมานะครับส่วนระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ปรับนะครับแบบธรรมดานะครับ ถัดมานะครับตรงนี้นะครับมาพร้อมนะครับตัวควบคุมนะครับการทรงตัวของรถนะครับระบบการลื่นไถลนะครับและ ตัวควบคุมนะครับระบบ ลงทางลาดชันนะครับตัวนี้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ 13,587 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับถ้ามีกอไมล์ผมรับซื้อคืน 100% เลยนะครับคันนี้ สภาพภายในใหม่มากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ จองให้ไวจองให้ทันนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ อยากได้รถสวยๆนะครับ นึกถึงนะครับศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถกระบะนะครับสวยๆนะครับ สามารถนัดดูรถกับผมนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับหรือมาทดลองขับกับผมนะครับ ได้ทุกวันเลยนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ที่เบอร์ผมนะครับใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวนัดนำรถสวยๆนะครับ มารีวิวกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ